Entre la petite Cuba, entre la Ukrainienne, entre t'as des dates quand même, pour venir aux États-Unis.
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง มื้อนี้สิเข้าครัวมาทำเมนู นี่ครับ <laughs> กบ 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 มื้อนี้กบอีกแล้วครับพี่น้อง ไปตลาดมาได้ผักกาดขาวมา ผักกาดขาว ผักชี ผักชีลาวนะครับเนาะ ผักชีลาว ต้นหอม ใบแมงลัก <laughs> โอ้ หลายแท้ บวบ บวบครับ บวบสองหน่วยเหี่ยวๆ มื้อนี้จะมาทำเมนูอิหยังกันเนาะ พี่น้องเอ้ย ว่าสิอ่อมพี่น้อง ว่าสิแกงอ่อม ขอหั่นตะไคร้จะข้าวก่อนเด้อครับเด้อ แกงอ่อม <coughs> หั่นตะไคร้นี่เฮาสิเอาไปโขลกเนาะครับเนาะ ไปโขลกไปตำใส่กันกับข้าวเบือให้มันหอมๆ ครับ เฮาก็จะมาปรุงกัน อ่ะ ขออนุญาตตำหรือว่าโขลกตะไคร้มันละเอียดก่อนครับ ครับ หั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเบือครับ เหลือไว้แต่คราวก่อนนี่เนาะครับเนาะ น้อยหนึ่งครับ จะมาตำใส่กันเพราะมันได้รสชาติหอมๆ ครับ แต่ว่ามันจะขาวแน่ข้าวเบือ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวคั่วผสมจักหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตำสักก่อนนะครับเด้อ ตำให้มันละเอียดก่อนจักหน่อย โอเคครับ ตำข้าวเบือเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง ละลายน้ำมาแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ ข้าวเบือ ข้าวเบือพี่น้อง มา ข้าวเบือเรียบร้อย เดี๋ยวตำพริกแป๊บหนึ่ง โอเคครับ พริกเรียบร้อยคือกันครับ อ้าว ใส่ลงไป พริกกระเทียมครับ โขลกคือกันเนาะ นิดนึงครับ เอาไปขางไฟกันด้วยครับพี่น้อง ครับ มาขางไฟจักหน่อยก่อนครับหัวโอม เอามาอ้อให้มัน กบเปื่อยๆก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมเติมน้ำปลาร้าลงไว้ก่อนครับ น้ำปลาร้าผมสิใส่2ช้อนเนาะ ใส่พอหอมก่อนครับ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราปรุงมาเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะนัวเลยครับ โอเคครับ กบเปื่อยเอเดครับ เอาเบื่อซุป ครับเดี๋ยวเรามาใส่ ผักส่วนหนึ่งไปก่อนครับผักกาดขาวส่วนหัวมันเนาะ ส่วนที่มันแข็งครับใส่ก่อนด้วยครับหมกบวบครับ หมกบวบหัวหอมส่วนที่มันแข็งเราใส่ก่อนด้วยครับพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันจะน่านสุกเนาะ ส่วนใบมันนี่เราเอาไว้ก่อนครับ คนจะหน่อยก่อนครับพี่น้องมันสิไหม้หมอ น้ำพักบ่ทันออกอยู่เนาะ กบเปื่อยดีเลยพี่น้อง <laughs> ผมก็แห้งปากมนเนาะ ปากมนนี่ดีเลย โอ้ไฟได้ใจร้ายครับไฟนี่ ไฟได้ใจร้าย แดงจึงคืงเลยบนไฟทานบานเฮา ครับ เอาไว้ให้ ผักหมวนนี่มันโยบสักคนจักหน่อยครับจังเอาส่วนใบมาใส่เนาะครับเนาะ ให้มันโยบลงจักหน่อยก่อน บ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงได้หรอกครับ ใส่แต่น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาร้ามันเป็นน้ำปลาร้าที่เรา ปรุงแล้วครับมัน อาจจะ นัวทุกอย่างแหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาฝาหม้อปิด ไว้จะข้าวก่อนครับ พักหนึ่ง เอาอุณหภูมิก่อนแป๊บ โอเคครับ เอามา เติมผักที่เหลือลงครับ ผักที่เหลือใส่ลงไปเลยครับ โอ้ย สิโดนหม้อเลยครับ หม้อน้อยหม้อน้อย ไม่หม้อก่อนเลย คนบ่ได้พี่น้องเอ้ยบาน ต้องผ่อนเกียร์ลง หม้อน้อยได้ คนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย แกงใส่หม้อใหญ่มันสิเรื่องน้ำนะ พอมัน เลยเด่นหม้อหน่อย นะ โอเคครับบ่ไหม้บ่ไหม้ ให้มัน มักมุมกันอยู่นี่แหละครับ ให้พักยุบจักหน่อยก่อนเฮาจะมา คนเบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาเอาอุณหภูมิอีกก่อนจักหน่อย คนเบิ่งพี่น้อง ยกลงแน่เลย บุตะเพชรได้พี่น้องขาวประเดิดอยู่ บริใส่พริกหลายหน้ายันเผ็ด โอ้ย บ่มีน้ำดีพี่น้องเอ้ย ก็เบื่อ เบื่อมันกลาง เติมจังหน่อยก่อน มันสิบ่คน อดบ่ได้ครับพี่น้องต้องคนมัน ยันไหม้หม้อ <laughs> เพราะใส่กระเบือเด้ โอเคเลยครับผักเปื่อยเลย ผักเปื่อยโพดอะบาด ชิมรสชาติก่อนพี่น้อง สิได้เพิ่มเติมหยังแหน่นี่ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนพี่น้อง จืดอยู่ โอ้ผักเปื่อยโพดอะพี่น้องเอ้ย ยันแต่บ่สุกหลายยันแต่ผักบ่สุกหลาย ขาดความหอมอยู่พี่น้อง ใส่หอมจักหน่อย ครับ แป้งนัวเบิ่ง โอเคครับพี่น้อง ได้ชัด ได้แล้ว ได้แล้ว เอา ตบตูดไว้แมงดาบเลยครับ อย่าไว้เฮิงได้ ผักมันสิเปื่อย มันบ่แซ่บ เอาผักสลดสลดจักหน่อยเนาะ อ่ะ ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เมนูแกงอ่อม แกงอ่อมกบมื้อนี้ <laughs> กับข้าวอาหารจานด่วน โอ้ โอเค โอเค อ่ะ พี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เมนูอาหารจานด่วน แกงอ่อมกบ <laughs> หน้าตาแบบนี้นะครับพี่น้อง ฮะ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อ เมนูแกงอ่อมมื้อนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ